สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO TALK นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ส่งคำถามมาถึงเราครับ และแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกัน เราไปพบกันเลยดีกว่านะครับ กับท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามที่น่าสนใจมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิธีคิดของคนที่ก้าวเข้ามาทำกิฟฟารีนนะครับเขาบอกว่าได้ยินคนหลายๆคนนะครับพูดบอกว่าทำกิฟฟารีนแล้วเนี่ยมีความมั่นคง ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณหมอว่าคำว่าความมั่นคงเนี่ยเราดูที่มิติไหน เพราะว่ากิฟฟารีนเนี่ยเป็นอาชีพอิสระ เราเป็นนายของตัวเอง ถ้าเราทำเราก็ได้เงิน ถ้าเราหยุดทำเราไม่ทำเราก็มีเงินไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากรู้ว่าและความมั่นคงเนี่ยมันคืออะไรมองที่มิติไหนครับคุณหมอ
จริงๆแล้วตั้งแต่ที่หมอเปิด Giffarine เนี่ยหมอก็พูดย้ำตลอดเลยนะคะ แต่หมอคิดว่าคุณอาจจะไม่มีโอกาสจะได้ฟังนะคะว่าความแตกต่างของ Giffarine เนี่ยคือความมั่นคงและยั่งยืน
อืม
เหมือนกับงานครบรอบ 20 ปีของเราที่มีชื่อว่า Success and Sustainability แปลว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนจริงๆนะคะ
ครับ
มาจากลิขสิทธิ์เครือข่ายที่เรามีและคนอื่นไม่มีค่ะนะคะ ถ้าเปิดสมมุติว่าเป็นธุรกิจขายตรงอื่น ซึ่งเขาอาจจะมีนโยบายที่แตกต่างกัน เขาอยากจะเลือกเฉพาะคนที่ตั้งใจทำงาน
ครับ
เขาจะมีให้ทุกคนเนี่ยต้องต่ออายุทุกปีนะคะเสียเงินต่ออายุเพื่อจะเลือกว่าใครไม่ทำงานก็จะหลุดไปนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเครือข่ายที่มันก็อาจจะถ้าตามมาไม่หมดก็จะเหลือไม่ครบ
อืม
แต่ถ้าเปิดใน Giffarine เนี่ยเราก็มี strategy อีกอันหนึ่ง คือหมอมองในรูปแบบที่หมออยากจะให้คนที่ก้าวเข้ามาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเมื่อเขาสร้างและทำมาดีในระยะหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เขาสร้างมามันไม่ควรจะหายไปแม้ว่าวันหนึ่งเขาจะทำงานไม่ได้หรืออายุมากแล้วนะคะนั่นก็คือเมื่อสมัครแล้วเนี่ยชวนกันต่อๆมาเป็นเจ้าของ
ครับ ครับ
Giffarine เนี่ยอยู่ได้ตลอดชีวิตไม่ต้องมาต่ออายุอีกแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ต่ออายุเนี่ยคนก็จะอยู่ในโครงสร้างเดิมตลอดไป
อืม ครับ
และอยู่ในฐานะเจ้าของ
ครับ
ไปชวนคนอื่นมาเป็นเจ้าของซ้อนๆกันไปเรื่อยๆเหมือนตัวคุณเนี่ยเป็นต้นตระกูลของห้างสรรพสินค้าของตัวคุณเองนี่แหละ
ครับ อืม ครับ
นะคะ เมื่อคุณชวนใครมาเป็นลูก ลูกไปชวนใครมาเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนเนี่ยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คนจะเพิ่มขึ้นเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ทุกๆคนจะอยู่ใน network ของคุณในเครือข่ายของคุณ และเป็นเจ้าของ Giffarine ต่อจากคุณตลอดไปด้วย
ครับ
ทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้าใช้ ซึ่งสินค้าก็จะถูกผลักดันโดยบริษัทแม่
ครับ
นะคะ มีการโฆษณา มีการประชาสัมพันธ์ มีการอำนวยความสะดวกให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้สินค้าที่คุณภาพดี ราคาไม่แพง ส่งให้ถึงบ้าน
ครับ
หรือว่าดูแลเท่าที่มีความจำเป็นในทุกๆด้านแล้วเนี่ย
อืม
คนเนี่ยในเครือข่ายของคุณจะกลับมาซื้อซ้ำ เหมือนคนที่กลับมาซื้อซ้ำที่ห้างเนี่ยเพราะชอบห้าง
ครับ
เขาชอบสินค้า หมดแล้วก็จะกลับมาซื้อ บางคนอาจจะเป็นแค่ซื้อใช้ แต่เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม ครับ
บางคนอาจจะอยากทำงาน เขาก็จะเติบโตไปนะคะนี่คือลักษณะที่เราคุยกันว่าความยั่งยืนของ
ครับ
Giffarine มาจากการสร้างเครือข่ายที่แข็งแรงมั่นคง เมื่อแข็งแรงมั่นคงแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นเหมือนสมบัติเหมือนเป็นห้าง
ครับ ครับ
จะต่างกับธุรกิจอิสระที่คุณเข้าใจนะคะคุณลองมาศึกษาความจริงเรามี
อืม
CD Animation 12 นาทีเองนะคะซึ่งถ้าคุณดูแล้วคุณจะเข้าใจได้ทะลุปรุโปร่งและมั่นใจนะคะ
ครับครับ ครับ
หมอมองว่าวันนี้เนี่ยคนไทยต้องมองอะไรไกลๆค่ะเพราะเศรษฐกิจกำลังจะไม่ดีแล้วเรายังมองไม่เห็นว่าโลกนี้จะมีเศรษฐกิจที่เงยขึ้นได้ยังไง
อืม
อันนี้พูดตรงๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทุกประเทศจะถูกผลกระทบจากฟองสบู่แตกเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่หาอะไรที่ตอบโจทย์เราว่ามันจะมีเงินกลับมาสู่ครอบครัวเราตลอดไปเนี่ยในอนาคตเราจะอยู่ในความเสี่ยงและความกลัวค่ะ
ครับมีคนเคยบอกไว้ว่าบางทีความมั่นคงเนี่ยมันต้องพบกันครึ่งทางด้วย
ค่ะ
นะฮะว่าไม่ได้หมายความเราไปยืนอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าแม้ว่าเราเป็นคนทำงานประจำ
ค่ะ
เราบอกว่าโอ้โหงานประจำเนี่ยมั่นคงมากเราได้เงินเดือนทุกเดือนนะแต่ถ้าเราเป็นคนขี้เกียจ ไม่มีผลงานและไม่มีฝีมืออันนี้เรามีความเสี่ยงแล้วนะครับคุณหมอเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคำว่าความมั่นคงเนี่ยพบกันครึ่งทางด้วยส่วนหนึ่งคือตัวเราเองที่จะต้องพยายามสร้างความแข็งแรงอย่างที่คุณหมอว่าถ้าเครือข่ายมีความแข็งแรงและโดยเฉพาะกิฟฟารีนเนี่ยความมั่นคงคือสินค้าที่ติดตลาดใช่ไหมครับคุณหมออันนี้จะเกิดการซื้อซ้ำมีคนเคยเล่าให้ฟังบอกว่า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาเล่าเรื่องยาสีฟันเนี่ยเขาเล่าครั้งแรกผ่านไป1ปีคนคนนี้ซื้อยาสีฟันทุกเดือนโดยที่เขาไม่เคยขายเลย
ใช่
เขาก็เลยบอกว่าเขาเข้าใจแล้วว่าคำว่าความมั่นคงเนี่ยมันอยู่ที่เราเริ่มต้นยังไงและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเองนะบางคนบอกว่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาลด้วยเหตุจำเป็นแอดมิดไป7วันฮะแต่ใน7วันนี้ปรากฏว่ายอดธุรกิจไม่ตกครับคุณหมอเพราะว่ามีคนสั่งซื้อสินค้าตลอดทั้งที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ อืม นอนอยู่เตียงค่ะ
นอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลไม่ได้ออกไปขายไม่ได้โทรศัพท์แต่ปรากฏว่ายอดธุรกิจเดือนนั้นไม่ได้ลดลงมันเกิดจากทั้งระบบสนับสนุนสินค้าที่ติดตลาดแล้วก็อย่างที่คุณหมอว่าคือเครือข่ายที่แข็งแรงอันนี้
ใช่ค่ะ
คืออธิบายเพิ่มเติมให้เห็นภาพด้วยเหมือนกันนะฮะ
คือภาพนี้มันจะเป็นจริงได้ก็คือ 1 บริษัทนั้นๆต้องมีสินค้าที่คนชอบซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำ
ใช่ ครับ
ไอ้ภาพที่ว่า 7 วันนอนโรงพยาบาลจึงจะมีคนซื้อ
อา
เพราะตัวเราไม่ได้ผลักดัน สินค้ามันขายตัวเองได้
ใช่ ใช่ครับ
และระบบสนับสนุนช่วยให้เขาเนี่ยสามารถนำสินค้าไปใช้ได้โดยไม่ลำบากจนเกินไปนะคะ
ครับ
อันนี้คืออาจจะมี Delivery ส่งให้ มี 1101 ส่งให้
อืม
หรือว่าตัว downline เองสามารถที่จะมาที่สาขาได้โดยไม่ยากเย็นอันเนี้ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ข้อ 2 ก็คือมีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายอย่างที่พูดเอาไว้
อา ครับเอาละครับอุ่นใจและสบายใจได้ถึงความมั่นคงในกิฟฟารีนนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ